10 สิ่งที่ควรเรียนรู้จากชาวโอกินาว่าเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงบางสิ่งที่พิเศษจริงๆ และนั่นคือเคล็ดลับของการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข ดังที่ได้เรียนรู้จากชาวโอกินาว่าประเทศญี่ปุ่นว่า ในโอกินาว่ามีชื่อเสียงในด้านจำนวนประชากรที่มีอายุครบ100 ปีมากที่สุดในโลก และนั่นหมายความว่า ชาวโอกินาว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะสอนเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข มาดู 10 สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากชาวโอกินาว่าเพื่อช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีและเติมเต็มชีวิตกันดีกว่า 1. อาหารที่สมดุล ชาวโอกินาว่ารับประทานอาหารที่อุดมด้วยผักผลไม้และอาหารทะเลสด อาหารที่สมดุลนี้เป็นกุญแจสำคัญในการมีอายุยืนยาวและสุขภาพโดยรวม 2. พลังของฮาราฮาชิบุ นี่คือหลักการที่สนับสนุนให้ชาวโอกินาว่าหยุดกินเมื่ออิ่ม 80% นิสัยนี้ช่วยป้องกันการกินมากเกินไป และทำให้แน่ใจว่าพวกเขากินอาหารเพียงพอต่อความต้องการ 3. ความสำคัญของชุมชน ในโอกินาว่าแนวคิดของโมอายเป็นหัวใจสำคัญของวิถีชีวิตของพวกเขา ซึ่งหมายความว่าผู้คนมารวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันทางอารมณ์และทางการเงิน 4. การออกกำลังกายเป็นวิถีชีวิต ในโอกินาว่ามีชื่อเสียงด้านศิลปะการต่อสู้ และการเต้นรำแบบดั้งเดิม ชาวโอกินาว่าเชื่อในการออกกำลังกาย และการออกกำลังกายก็เป็นส่วนสำคัญของกิจวัตรประจำวัน 5. โอบรับทัศนคติเชิงบวก ชาวโอกินาว่าขึ้นชื่อเรื่องทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิต พวกเขายอมรับปรัชญา มีชีวิตอยู่และปล่อยให้มีชีวิต และทัศนคติเชิงบวกนี้ช่วยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข 6. ทำจิตใจให้กระฉับกระเฉง ในโอกินาว่าเป็นสถานที่ที่ผู้อาวุโสได้รับความเคารพอย่างสูง และมักถูกเรียกให้แบ่งปันภูมิปัญญาและความรู้ของพวกเขา การรักษาจิตใจให้กระฉับกระเฉงเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาสุขภาพที่ดีและความสุขในวัยชรา 7. จัดลำดับความสำคัญของความสัมพันธ์ของคุณ ความสัมพันธ์มีความสำคัญมากสำหรับชาวโอกินาว่า พวกเขาเชื่อในการรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับครอบครัวและเพื่อนๆ และให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อกับผู้อื่น 8. นอนหลับให้เพียงพอ ในโอกินาว่าผู้คนเชื่อว่าการนอนหลับให้เพียงพอพวกเขาต้องนอนอย่างน้อย 7 ชั่วโมงทุกคืน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 9. ฝึกสติ สติเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมในโอกินาว่า พวกเขาเชื่อในการอยู่กับปัจจุบันและไม่จมอยู่กับความกังวลและความเครียด 10. ค้นหาจุดมุ่งหมายและความหมายในชีวิต ชาวโอกินาว่าเชื่อในการค้นหาจุดมุ่งหมายและความหมายในชีวิต พวกเขาเชื่อว่าการมีจุดมุ่งหมายเป็นกุญแจสำคัญในการมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข โดยสรุปแล้วนี่คือ 10 อันดับแรกที่เราสามารถเรียนรู้จากชาวโอกินาว่าเพื่อมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข ตั้งแต่การรับประทานอาหารที่สมดุลไปจนถึงพลังของฮาราฮาจิบุ ไปจนถึงความสำคัญของชุมชน การออกกำลังกายและการนอนหลับ ผู้คนในโอกินาว่ามีอะไรมากมายที่จะสอนเราเกี่ยวกับวิธีมีชีวิตที่มีสุขภาพดีและเติมเต็ม เราหวังว่าคุณจะพบว่าวิดีโอนี้ให้ข้อมูลและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณเอง ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเรา เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับสู่ชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุขจากชาวโอกินาว่า จากการรับประทานอาหารที่สมดุลและทัศนคติเชิงบวก ไปจนถึงความสำคัญของความสัมพันธ์และการค้นหาเป้าหมายในชีวิต เราหวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณเอง เพื่อให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะสามารถแบ่งปันความคิดเห็นของเรากับเพื่อนๆทุกๆคน หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และแชร์กับเพื่อนของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ฝากติดตามชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ